เกษตรเขาเกษตรเรา
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยศพลพลาผล นะครับสังกัดคณะวิทยาศาสตร์ศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีนะครับเราได้รับทุนจากสวกในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการจัดการระบบน้ำนะครับรวมถึงเป็นทีมเรื่องของการเรื่องของการจัดการธาตุอาหารในส่วนนี้ในส่วนของทุเรียนทำอย่างไรให้ทุเรียนมีคุณภาพที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงผลที่สวยงามขนาดใหญ่คุณภาพเนื้อที่ดีนะครับเพื่อที่จะทำให้ ผลผลิตของทุเรียนของเกษตรกรไทยมีคุณภาพนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศครับ
อาจารย์ครับเป็นยังไงครับที่พื้นที่นี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับและปลูกสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็แปลงนี้เป็นแปลงพื้นที่ขนาดพื้นที่สิบสองไร่นะครับในส่วนนี้เองก็จะมีเน้นในเรื่องของมูซังคิงเป็นหลักเนื่องจากว่าพื้นที่นี้ดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นดินภูเขาไฟเก่าด้วย
ครับ
ข้างล่างนี่ก็มีเป็นเคยทำเหมืองพลอยเป็นแหล่งรวมของอัญมณีของจังหวัดจันทบุรีด้วย
ครับ
ก็ทำให้ในส่วนนี้มีแสดงเห็นให้เห็นถึงว่าดินนั้นมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์มากๆเลยแล้วก็มีดินในขนาดดินร่วนที่ร่วนซุยนะครับในส่วนนี้ เราก็จึงเอามูซังคิงเนี่ยมาปลูกที่นี่นะครับแต่ก็มีพันธุ์อื่นอย่างเช่นหมอนทองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพันธุ์ใหม่ของมาเลเซียก็คือหนามดำนะครับหรือบางคนเรียกว่าโอชีก็ ถือว่าให้ผลผลิตที่ดีในส่วนนี้นะครับแปลงนี้ นะครับเราก็แก้ปัญหาในเรื่องของปัญหาคุณภาพของเนื้อที่มัน ผิดปกติไปนะครับ
เช่น
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่มีลักษณะแกรนนะครับโดยเฉพาะในมูซังคิงเนี่ยเป็นปัญหามากก็คือเนื้อลายเสือเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็พยายามที่จะทำให้ผลผลิตที่มีขนาดเล็กเนี่ยมีขนาดที่ สม่ำเสมอลูกใหญ่นะครับซึ่งโดยปกติทุเรียนเนี่ยจะมีห้าภูเต็มอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผลทุเรียนที่การติดผลไม่สมบูรณ์นะครับมีขนาดเล็กเงี้ย นะครับซึ่งเราก็มีการใช้เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของธาตุอาหารการใช้ ฮอร์โมนต่างๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ลูกมันกลมสวยนะครับก็อย่างเช่นทางด้าน ต้นนี้เราก็จะเห็นว่า ลูกเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กลมนะครับ นะครับแล้วก็ สวยงาม นะครับมีห้าภูเต็มนะครับซึ่งแสดงถึงว่าข้างในเนี่ยมีคุณภาพของเนื้อที่ดีนะครับ มีในส่วนของเนื้อที่ผู้บริโภคจะรับประทานได้นะครับทั้งหมดเนี่ยครับห้าภูนะครับ กลมสวยนะครับในส่วนของการให้น้ำเนี่ยเราก็ใช้ องค์ความรู้จากการทำงานวิจัยเนี่ยครับเพื่อที่จะมาใช้ในการจัดการการให้น้ำกับทุเรียนให้อย่างสม่ำเสมอนะครับเน้นก็คือสม่ำเสมอแล้วก็พอเพียง เพื่อที่จะให้ผลทุเรียนมีการเจริญเติบโตสม่ำเสมอแล้วเนื้อจะมีคุณภาพที่ดี นะครับไม่ให้ก่อให้เกิดเนื้อลายเนื้อแกลนหรือเรียกว่าลายเสือซึ่งเป็นส่วนที่จำเป็นมากในส่วนของการควบคุมการให้น้ำนะครับถ้าเราให้น้ำที่มากเกินไปเนี่ยแล้วไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็จะส่งผลต่อคุณภาพของเนื้อภายในได้ในส่วนนี้เองก็มีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้อง เอ่อให้ความสนใจนะครับบวกกับสภาพภูมิอากาศที่มันแปรปรวนไปเราก็จะใช้มีสปริงเกอร์เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพภูมิอากาศในขณะที่มีการให้น้ำซึ่งมีความจำเป็น นะครับเนื่องจากว่าเรากำลังอยู่ในภาวะโลกร้อนหรือบางคนบอกพูดว่าโลกเดือดเลยเพราะในช่วงของเดือนมีนาเมษาเนี่ยอุณหภูมิมันสูงมากในส่วนนี้เองต้นไม้ก็ได้รับความร้อนสูงมากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น การสร้างอาหารของต้นไม้หรือต้นทุเรียนเนี่ยก็มีข้อจำกัดลง นะครับเราก็ใช้หัวมินิสปริงเกอร์เพื่อช่วย นะครับในส่วนนี้ในการแก้ปัญหาเรื่องสภาพอากาศ ในส่วนของสวกนะครับที่ให้การสนับสนุนในภาคการเกษตรโดยเฉพาะในตัวผมเองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการได้รับทุนสนับสนุนนะครับซึ่งผมและทีมงานเนี่ยก็ ร่วมกับทางทีมงานของมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับเพื่อที่จะขอทุนเพื่อใช้ในการพัฒนาในส่วนของ เอา เรื่องของการผลิตทุเรียนให้มีความแม่นยำแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นในส่วนนี้เองนะครับ เราก็ แสวงหานะนะครับเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อจะมาใช้ในการผลิตทุเรียนในส่วนนี้เมื่อเราได้มาเนี่ยเราก็จะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ไปให้เกษตรกรนะครับเพื่อให้ผลิต ทุเรียนที่มีคุณภาพนะครับมี ลักษณะผล นะครับเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศและผู้บริโภคในส่วนนี้เอง นะครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้มีการพัฒนาในส่วนของการใช้เทคโนโลยี ซี ที สแกนมาใช้ในการ คัดแยกในส่วนของทุเรียนที่เป็นหนอนนะครับคุณภาพของทุเรียนเรื่องของอ่อนความอ่อนแก่ของทุเรียน นะครับเพื่อที่จะควบคุมคุณภาพของทุเรียนไทยนะครับให้ได้เป็นไปตามที่ผู้บริโภคต้องการทั้งหมดนี้ครับเป็นผลของทุนวิจัยนะครับจากสวกหรืออาด้าที่ให้ทุนสนับสนุนวิจัยในเรื่องของการพัฒนาทุเรียน รวมถึงอุตสาหกรรมทุเรียนไทยให้อย่างยั่งยืนขอขอบพระคุณมากครับ
เกษตรเขาเกษตรเรา